สวัสดีค่ะ Tangle Care นะคะ แล้ววันนี้ค่ะเราจะมาสาธิตวิธีการใช้นะคะ spin pin หลายท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ไอเกลียวเกลียวขดขดแบบนี้มันใช้งานยังไง แล้วมันดีกว่ากิ๊ปติดผมสีดำที่มันเป็นสีดำที่เวลาเราเกล้าผมใช้เนี่ย มันดีกว่ายังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้งานง่ายๆเลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องใช้หนังยางเลยก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะใช้หนังยางด้วยก็ได้ โดยการรวบผมเป็นหางม้าก่อนนะนะ รวบผมเป็นหางม้าแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะเราก็ขมดนะคะ ผมนะคะที่เป็นหางม้าเนี่ยให้เป็นรูปขนมปังให้มันอยู่ตรงกลาง นี่คือวิธีการเข้าผมง่ายๆเวลาเราจะไปไปงานต่างๆนะคะ โดยที่ไม่เสียเวลาเลยนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเราจะใช้ spin pin ค่ะ ตัวเกลียวอันแรกนะคะ โดยการใช้นะคะ ใช้ด้านที่มันเป็นสองหัวแบบนี้นะคะ ลงไปค่ะ ตรงกลางตรงนี้เลย นะคะ แล้วก็หมุนค่ะ หมุนเหมือนเราบิดเกลียวอะค่ะ เหมือนหมุนขันน็อตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เจ็บหัวนะคะ ง่ายๆ อันนี้คือชิ้นแรก ต่อมาค่ะชิ้นที่สองเหมือนกันค่ะ ใช้ด้านตรงนี้เลยนะคะ สองหัวตรงนี้เลย แล้วก็ไปที่ใต้ฐานข้างใต้ฐานค่ะ แล้วก็หมุนเหมือนกันนะคะ เหมือนบิดเกลียวค่ะ เท่านี้เองค่ะ คุณก็สามารถออกงานได้ง่ายๆแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นสไตล์แบบง่ายๆ ทำไม่ยาก แค่เกล้าผมขึ้นม้วนๆๆเสร็จแล้ว